สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 25 มีนาคมปี 2566 นะครับผมก็มีข้อมูลมาอัปเดตจากกระทรวงการคลังนะครับซึ่งแน่นอนครับปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเดินทางมาถึงปลายเดือนมีนานะครับผมแล้วก็ไม่กี่วันก็จะมีการเริ่มใช้สิทธิ์นะครับผมนะครั้งแรกนะครับสำหรับในส่วนของผู้ที่ผ่านแล้วก็ยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับทีนี้หลายท่านก็มีคำถามที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับจะมีการทำธุรกรรมด้านต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรปกติไหมนะครับในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านในเรื่องของการโอนเงินหรือมีรายได้ต่างๆหลังจากที่ได้รับสิทธิ์แล้วเป็นอย่างไรวันนี้นะครับผมทางด้านของกระทรวงการคลังมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเลยให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่เรียงแล้วก็ติดตามดูรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับในส่วนของเงื่อนไขตามที่หลายท่านรับทราบแล้วก็รู้ดีสำหรับคุณสมบัตินะครับผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับผมนะนั่นคือด่านที่2เนี่ยโอ้มีนะครับในเรื่องของเงื่อนไขรายละเอียดเนี่ยเยอะเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นสำหรับในเรื่องของรายได้ต่อปีที่เป็นรายบุคคลไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่านะครับครอบครัวนะสำหรับผู้ที่มีครอบครัวก็รายได้เฉลี่ยต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเรื่องการเงินหรือจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินทางการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินฝากสลากพันธบัตรหรือตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยก็ระบุไว้ชัดนะครับในเรื่องของวงเงินกู้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นกู้บ้านกู้รถถูกไหมฮะหรือบัตรเครดิตนี่คือเป็นเงื่อนไขที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นคำถามต่อเนื่องมาว่าเอ้าแล้วถ้าเรานะครับได้รับสิทธิ์ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่แล้วเนี่ยในเรื่องของธุรกรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะติดประเด็นปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับผมวันนี้มีคำตอบจากทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลนะครับในเรื่องของการสื่อสารมาให้กับทุกท่านได้รับฟังช่วงท้ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนหน้าไปรับฟังเนี่ยนะครับเรามีบทสรุปให้ท่านได้เข้าใจในแต่ละประเด็นแต่ละคำถามซึ่งนะครับว่าถ้าได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งจะมีการเริ่มใช้นะครับผมนะในเดือนเมษายนนะครับซึ่งเป็นเดือนแรกเนี่ยนะครับจะมีผลกระทบนะทางด้านของธุรกรรมการเงินต่างๆรูปแบบไหนอย่างไรหรือไม่เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับทีละประเด็นทีละข้อนะครับ สำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับก็ทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับผมก็มีระบุนะครับรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันทีละตัวนะครับว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งเป็นรอบใหม่นะไม่ต้องห่วงครับทุกอย่างเป็นความลับทุกสิทธิ์ยังอยู่ครบแล้วก็ไม่มีผลกระทบสวัสดิการอื่นๆนะครับนี่ก็เป็นตัวที่การันตีนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะข้อย่อยๆกันนะครับสำหรับในเรื่องของผู้ที่ผ่านเกณฑ์ยืนยันตัวตนสำเร็จนั่นคือผ่านด่านที่3ก็แสดงว่าท่านเป็นผู้อะไรครับผู้มีสิทธิ์ที่เริ่มใช้สิทธิ์นะครับผมได้ในเดือนเมษายนซึ่งก็ต้องดูตามกรอบระยะเวลาด้วยนะครับเขากำหนดไว้ นะครับให้ท่านได้ลองดูนะครับว่าถ้าเรายืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันไหนท่านจึงจะสามารถใช้ในเดือนอะไรนะครับในรอบแรกอันนี้ดูเป็นเงื่อนไขไว้นะครับมาดูกันครับก็อันแรกเนี่ยนะครับก็ไม่กระทบกับสวัสดิการแห่งรัฐรูปแบบอื่นที่เคยได้รับอยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นจริงนะครับก็คือถูกต้องนะครับก็คือไม่มีผลกระทบอะไรสิทธิตามโครงการเป็นความลับส่วนบุคคลไม่มีการเปิดเผยอันนี้ก็เป็นจริงเช่นเดียวกันนะครับนะไม่มีอะไรนะจะได้รับสิทธิตามกำหนดที่กำหนดไว้โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่ฮะเป็นจริงครับเพราะว่าหลังจากนะครับมีสถานการณ์การเมืองเกิดขึ้นนะครับผมหลายท่านก็มีความกังวลเรื่องนี้นะครับว่าจะเป็นประเด็นปัญหาอะไรหรือไม่นะครับเพราะนั้นก็ชัดเจนในเรื่องของ3เรื่องนะครับผมนะก็ไม่มีนะครับในส่วนของเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับต่อมานะครับหลายท่านก็ได้รับข่าวลือต่างๆค่อนข้างนะครับเยอะเหมือนกันนะครับมาดูครับว่ามีอะไรบ้างอย่าหลงเชื่อข้อความหลอกลวงดังต่อไปนี้ครับ 1. หากมีการโอนเงินเกิน 200,000 นะครับบัญชีธนาคารจะถูกระงับทุกบัญชีจริงหรือไม่ครับผมเรื่องนี้นะครับกระทรวงการคลังก็บอกว่าไม่จริงนะครับท่านก็สามารถโอนเงินทำธุรกรรมการเงินนะเกิน 200,000 บาทได้เหมือนคนปกติทั่วไปที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์นั่นแหละนะครับผมต่อมาไม่มีสิทธิ์ซื้อขายบ้านที่ดินหรือราคาเกินกว่ากำหนดนะครับผมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าไม่จริงนะเป็นเรื่องเท็จนะครับผมก็ท่านก็ยังสามารถที่ซื้อขายนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่ดินนะเกินกว่านะครับที่กำหนดที่ตั้งไว้ในวงเงินที่เป็นอะไรครับเงื่อนไขหรือคุณสมบัติตะกี้นี้อยู่แล้วนะครับก็ปกติทั่วไปนะครับผมนะต่อมานะครับผมอาจจะมีข่าวลือเรื่องอะไรครับห้ามถูกลอตเตอรี่นะเพราะจะทำให้มีรายได้ถูกไหมครับเพราะว่าเขาก็กำหนดในเรื่องของรายได้อยู่แล้วก็จะถูกตัดสิทธิ์อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรครับไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะ นะครับผมนะก็หลายท่านอาจจะกังวลเรื่องนี้นะครับถูกได้ครับผมนะถูกได้นะครับก็ถูกได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับถูกนะก็ดีด้วยนะครับนะถึงแม้ถูกเราก็ยังได้รับสิทธิ์ปกติในปีนี้นะครับผมนะต่อมาครับข่าวลืออีกอันหนึ่งก็คือว่าการรักษาพยาบาลจะถูกจำกัดตัวยาแล้วก็วิธีการรักษาจะโดนจำกัดในส่วนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้เรื่องจริงหรือไม่นะครับนะกระทรวงการคลังบอกว่าไม่จริงเป็นเรื่องเท็จนะครับท่านก็ได้รับนะครับการดูแลปกตินะเหมือนคนทั่วไปที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์เหมือนกันนี่ก็เป็นสิ่งที่นะครับหลายท่านมีคำถามแล้วก็มีความกังวลว่าถ้าเราได้รับสิทธิ์นะครับหรือว่ายืนยันตัวตนสำเร็จไปแล้วนะครับสิทธิต่างๆเนี่ยมันมีขอบเขตนะครับในเรื่องของการจำกัดแบบไหนอย่างไรนะครับผมก็ไม่มีนะครับผมนะตามปกตินะครับผมที่นะเป็นเขาเรียกว่านะครับเหมือนกับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์นั่นแหละนะครับนี่ก็เป็นข้อมูล ยืนยันชัดเจนนะครับจากทางด้านของกระทรวงการคลังให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับได้เข้าใจนะครับแล้วก็ใช้นะครับอย่างปกตินะในเรื่องของการได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมในด้านนี้นะครับผมก็เป็นการอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับทีนี้อีกหนึ่งคำถามก็คิดว่าหลายท่านนะครับรวมไปถึงสมาชิกช่องเราด้วยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเมื่อเราได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็คำถามว่าสิทธิ์เนี่ยนะครับจะอยู่ตลอดไปหรือไม่หรือนะครับเป็นปีต่อปีนะครับผมนะตามที่ติดตามข้อมูลข่าวสารมาเดี๋ยวอย่างไรนะครับรอยืนยันจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่ข้อมูลนะครับที่มีการสัมภาษณ์จากทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็บ่งชี้และก็ระบุไว้ชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าในเรื่องของการได้รับสิทธิ์ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะมีอายุนะในเรื่องของการใช้งานเนี่ยปีต่อปีนะครับเมื่อนะครับครบรอบนะครับในส่วนของปีนี้นะครับก็จะมีการนะครับตรวจสอบข้อมูลต่างๆนะครับในส่วนของปีหน้านะครับเป็นรอบใหม่ก็อาจจะมีการเปิดลงทะเบียนหรือทบทวนสิทธิ์ต่างๆนะครับว่าในเรื่องของคุณสมบัตินะครับท่านยังอะไรครับเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยนะครับเราก็จะมีนะในเรื่องของรายได้รายรับรายจ่ายหรือรวมถึงนะครับบุคคลที่เขาไม่ได้รับสิทธิ์เพราะว่าไม่ตรงตามเงื่อนไขในส่วนของปีนี้นะครับปีหน้าเขาอาจจะนะครับเข้าโครงการแล้วตรงตามเงื่อนไขแล้วได้รับสิทธิ์ก็เป็นไปได้นะครับรวมไปถึงคนที่ได้รับสิทธิ์ปีนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ปีหน้าเพราะว่าเงื่อนไขท่านไม่ตรงแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมารวบรวมแล้วก็อัปเดตแบ่งปันนะครับให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมนะที่เป็นรอบใหม่ซึ่งจะมีการเริ่มใช้นะครับในเดือนเมษายนเป็นเดือนแรกนะครับผมก็ภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมสำหรับในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะมาอัปเดตแล้วก็พูดคุยแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับในเรื่องของสมาชิกหลายท่านเนอะมีข้อมูลดีๆก็นำมาพิมพ์แบ่งปันกันนะครับใต้คลิปนี้ก็ยินดีมากๆเลยเดียวนะครับหรือนะครับมีข้อมูลอื่นใดที่อยากให้เราเจาะลึกหาข้อมูลนะครับมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบซึ่งเป็นผลประโยชน์นะสำหรับในส่วนของภาพรวมนะครับเราก็ยินดีที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมาอัปเดตแบ่งปันวิธีการให้กับทุกท่านได้เรียนรู้ร่วมกันเช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไงไปอัปเดตนะรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งยืนยันกับนะทางด้านของผู้สื่อสารโดยตรงกับทางด้านของกระทรวงการคลังนะฮะที่ดูแลเรื่องของการโปรโมทแล้วก็สร้างความเข้าใจให้เป็นทิศทางเดียวกันนะฮะยังไงก็ขอบคุณข้อมูลด้วยนะจากทางด้านของกระทรวงการคลังเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ต้องลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ
ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ไม่ต้องห่วง เป็นความลับได้สิทธิ์ครบ ไม่กระทบสวัสดิการอื่น ช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งข่าวจริงข่าวไม่จริง ทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความกังวลใจนะคะ ข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอม เราไปฟังกันค่ะ เรามาเริ่มที่ข่าวจริงกันก่อนนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสิทธิ์ที่ได้รับเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะบางคนนะคะอาจจะกังวลเพราะว่ามีประกาศยุบสภาแล้วสิทธิ์ที่ได้รับจะเปลี่ยนแปลงไหมคำตอบก็คือไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ จะได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมและตามกำหนดเวลาเดิมค่ะ และการรับสิทธิ์นี้นะคะ จะไม่กระทบกับสวัสดิการรัฐรูปแบบอื่นที่เคยได้รับอยู่ เคยรับสิทธิ์อะไรอยู่ก็รับสิทธิ์นั้นเหมือนเดิมไม่ถูกตัดสิทธิ์ค่ะ และการได้รับสิทธิ์ตามโครงการนะคะ จะเป็นความลับส่วนบุคคล จะไม่มีการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีข่าวปลอมที่ถูกแชร์ต่อๆกันมา ว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจะทำธุรกรรมบางอย่างไม่ได้ข่าวพวกนี้ไม่เป็นความจริงเลยนะคะอย่างเช่นว่าหากมีการโอนเงินเกิน 200,000 บาท ทุกบัญชีจะถูกระงับทันที ใช้ไม่ได้สักธนาคารเดียว ไม่เป็นความจริงเลยนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะไม่มีสิทธิ์ซื้อขายบ้านหรือที่ดินที่ราคาเกินกว่ากำหนดก็ไม่จริงนะคะ ห้ามมีรายได้ต่อปีเกินกำหนด แม้แต่รายได้จากการถูกลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ ข่าวนี้ก็ไม่จริงค่ะ การรักษาพยาบาลจะถูกจำกัดตัวยา และวิธีการรักษาก็จะถูกจำกัด ข่าวนี้ก็ไม่เป็นความจริงค่ะ ขอประชาชนทุกคนอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมเหล่านี้นะคะ การที่เราได้รับสิทธิ์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่พูดไปเลยนะคะ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ได้ที่เว็บไซต์ของโครงการนะคะ และถ้าใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 02-109-2345